เราว่านะต้องเยอะมากแน่ๆเลย นี่อ้าวมัน ใส่เข้าไปค่ะ ไม่ต้องใส่ไม่ต้องกินผักเยอะ ไม่ต้องกินผักเยอะ มันมีประโยชน์เกินไป ใส่เข้าไปค่ะ เนื้อหมูติดมัน ตับได้ธาตุเหล็กนะจ๊ะ ใส่เข้าไป อืม เนี่ย หน่อยอะชอบกินอะไรพวกนี้มาก กินแทบทุกวันเลย เพราะว่าคิดว่ากินแล้วมันไม่อ้วนจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะว่าไขมันอะไรใดๆต่างๆ คือแน่นมากแล้วก็โซเดียมอีกนะคะ แต่ที่เรายังสามารถ ลดน้ำหนักได้แล้วก็กินแล้วไม่อ้วนขึ้นเพราะเรามีเพอร์พีชค่ะทุกคนเรากินจริงนะพี่อ้ำพี่เอเป็นพรีเซนเตอร์พี่เอนะจากเอวสี่สิบกว่าเหลือเอวยี่สิบหกแล้วแล้วพี่อ้ำคือติดมากเพราะว่าเป็นคนที่กินเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าเรากินอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะเอยอะไรเอยใดๆนะคะเราก็แค่เพอร์พีชหนึ่งซองก่อนนอนทุกคนเทเข้าไป นี่เลย เท่านี้หนึ่งซองก่อนนอนทุกคืนนะสิ่งที่เรากินไปหมดนี้นะคะมันจะออกหมดเลยออกหมดเลยท้าพิสูจน์รู้เรื่องตั้งแต่ซองแรกจริงๆ